ถ้าเกิดความดันสูงช่วงเย็นก่อนนอนไม่มีประโยชน์ที่จะกินยาตอนเช้านะครับ วันนี้กะว่าจะคุยเรื่องความดันโลหิตสูงไม่กินยาได้ไหมนะครับเป็นคำถามที่ได้รับมาเยอะนะครับขอเริ่มปูเบสิกของเรื่องของความดันก่อนนะครับค่าความดันจะมีสองตัวนะครับผมเรียกว่าเป็นค่าความดันซิสโตลิกหรือเรียกง่ายๆว่าความดันตัวบนแล้วกันเนาะตัวล่างเรียกว่าไดแอสโตลิกนะครับผมซิสโตลิกความดันตัวบนเนี่ยหมายถึงอะไรมันเป็นค่าความดันเมื่อหัวใจเราบีบตัวนะครับต่อมาเนี่ยความดันไดแอสโตลิกคืออะไรไดแอสโตลิกคือค่าความดันเมื่อหัวใจเราคลายตัวนะครับวัดค่าความดันออกมาจะต้องมีสองตัวนะครับมีตัวบนกับมีตัวล่างเครื่องวัดความดันโดยทั่วไปจะวัดออกมาแล้วมีค่าอีกค่าหนึ่งคือค่าชีพจรของเราว่าหัวใจเราเต้นเท่าไหร่นะครับองค์การขององค์การหัวใจของที่อเมริกันเนี่ยนะครับทำ guideline ออกมาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่ตอนเนี้ยมีองค์การของความดันโลหิตโลกนะครับผมที่ทำออกมาใหม่ในปี สองพันยี่สิบ นะครับหมอขอยึดปี สองพันยี่สิบ เป็นหลักละกันนะครับจริงๆแล้วความดันเนี่ยความดันที่ดีคือความดันที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ นะครับถ้าได้ หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบ ได้ยิ่งดีนะครับความเข้าใจผิดสำคัญอีกหนึ่งอย่างคือโรคความดันโลหิตต่ำไม่มีนะครับผมไม่ต้องกังวลในเรื่องของความดันโลหิตต่ำนะถ้ามีความดันโลหิตต่ำแล้วไม่มีอาการอะไรเลยนะครับถือว่าไม่เป็นไรนะครับเรากังวลเรื่องความดันโลหิตต่ำเมื่อไหร่สมมติว่าเรานอนป่วยอยู่ใน ไอ ซี ยู แล้วความดันโลหิตต่ำอย่างเงี้ยสำคัญอย่างเงี้ยซีเรียสนะครับการที่จะจัดว่ามีภาวะความดันโลหิตสูงไม่จัดเป็นโรคนะภาวะความดันโลหิตสูงเนี่ยมีเมื่อความดันเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบห้า นะครับต่อมาเนี่ยถ้าเกิดเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ จะถือว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้วเวลาที่เราไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วเราวัดแล้วพบว่าเอ๊ะความดันโลหิตสูงแล้วให้ทำยังไงปกติแล้วเนี่ยเวลาถ้าเราเจอความดันโลหิตสูงหนึ่งครั้งนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเจอนะจะยังไม่นับว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงโดยทั่วไปเนี่ยจะต้องเจอสองครั้งขึ้นไปนะครับหมอแนะนำคนที่เริ่มเจอปัญหาเรื่องความดันโลหิตหมอแนะนำให้ซื้อเครื่องวัดความดันโลหิตมาเช็คเองที่บ้านอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเขาพบว่าคนที่ใช้เครื่องวัดความดันวัดเองที่บ้านมีความดันโลหิตต่ำกว่ากลุ่มที่ไม่วัดเองที่บ้านเนี่ยประมาณ เก้าจุดสอง มิลลิเมตรประหลอดเลยนะครับซึ่งเป็นตัวเลขค่อนข้างเยอะนะเวลาจะวัดความดันทำยังไงบ้างนะครับเครื่องวัดความดันหมอแนะนำให้เป็นแบบที่วัดที่แขนนะไม่เอาแบบที่วัดข้อมือวัดที่แขนหมอมองว่าวัดได้แม่นยำมากกว่านะครับเวลาจะวัดนะครับผมเริ่มต้นเลยหนึ่งไปปัสสาวะก่อนเสร็จแล้วนั่งพักนะครับพักประมาณ สามถึงห้า นาทีเวลาวัดความดันนะครับให้นั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิงนั่งแล้วก็พิงพนักพิงแล้วต้องมีโต๊ะแขนท่อนบนให้อยู่ระดับเดียวกับหัวใจนะครับเวลาใส่เครื่องวัดความดันเห็นไหมมันจะมีสายอยู่นะครับตัวสายนะครับขอให้อยู่ตรงนี้ขอให้อยู่ตรงแนวกลางตรงนี้นะครับแล้ววัดแล้วเนี่ยขอให้ขอบล่างของผ้าที่พันรัดแขนอยู่สูงจากข้อพับเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรแล้วนั่งวัดในท่าแบบนี้สมมุติว่าเวลาเราวัดเองที่บ้านนะสัปดาห์แรกหมอขอให้วัดวันละห้าเวลาเช้าสายบ่ายเย็นก่อนนอนเลยตื่นนอนมาตอนเช้าให้วัดเลยนะครับแล้ววัดไป ทุกๆสี่ชั่วโมงให้วัดห้าเวลาแบบเนี้ยให้วัดสัปดาห์หนึ่งเวลาที่เราวัดความดันทั้งวันเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าเอ๊ะโดยมากแล้วเนี่ยความดันเรามักสูงช่วงไหนบางคนเนี่ยสูงช่วงบ่ายบางคนสูงเย็นบางคนสูงก่อนนอนพอเวลาเราเจอ pattern ความดันเราเองแล้วอะว่าความดันมักสูงช่วงไหนนะครับถ้าเกิดความดันสูงช่วงเย็นก่อนนอนไม่มีประโยชน์ที่จะกินยาตอนเช้านะครับถ้าเรารู้ว่าความดันเราสูงเมื่อไหร่ช่วงไหนเราสามารถปรับเวลาทานยาได้พอเราทานยาได้ตรงกับช่วงแล้วเนี่ยความดันมันจะดีความดันเนี่ยจะสามารถคุมได้ด้วยปริมาณยาน้อยๆนะครับผมหมอเจอคนไข้มาแบบเยอะเลยที่มีความดันโลหิตสูงแล้วไม่ยอมกินยาเพราะเขาคิดว่าถ้าเขากินยาแล้วจะต้องกินไปตลอดชีวิตอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดเป็นความดันโลหิตสูงไม่จำเป็นต้องกินยาตลอดชีวิตถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราดีแล้วคุมอาหารต่างๆได้ดีแล้วความดันเราลดลงเราจะสามารถค่อยๆลดปริมาณการใช้ยาลงได้จนบางคนสามารถหยุดยาได้เลยนะครับขอเข้า concept เรื่องของสามกฎเหล็กในการรักษาความดันโลหิตเลยละกันข้อที่หนึ่งเลยนะครับต้องหาสาเหตุของความดันโลหิตสูงความดันโลหิตสูงไม่ได้รักษาด้วยยาแก้ความเข้าใจผิดนี้สมัยยาความดันโลหิตเอาไว้สำหรับคุมค่าความดันไม่ได้รักษาความดันนะถ้าเราอยากให้ความดันมันหายขาดต้องหาสาเหตุแล้วแก้ที่ต้นเหตุนะครับถ้ารู้ต้นเหตุแล้วแก้ที่ต้นเหตุความดันจะดีขึ้นแล้วหายได้สาเหตุของความดันโลหิตสูงมีเยอะเลยนะครับผมเช่นการสูบบุหรี่หรือการทานยาบางชนิดนะครับยากลุ่มที่ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นนะคือยาคุมนะครับยาแก้ปวดบางชนิดนะครับยาสเตียรอยด์นะครับยากลุ่มสเตียรอยด์ทำให้ความดันโลหิตสูงได้นะครับน้ำหนักตัวเยอะก็เป็นสาเหตุของโรคความดันโลหิตสูงได้นะครับข้อที่สองนะครับต้องป้องกันภาวะแทรกซ้อนของความดันโลหิตสูงอันนี้สำคัญเลยนะครับภาวะแทรกซ้อนของความดันโลหิตสูงมีอะไรได้บ้างนะครับมีเรื่องของหลอดเลือดสมองนะครับหลายคนเนี่ยไม่ยอมกินยาแล้วความดันโลหิตสูงปล่อยสูงไปอย่างนั้นสุดท้ายเส้นเลือดในสมองแตกนะครับการที่เราปล่อยความดันโลหิตสูงไปนานๆนะครับจะทำให้ไตพังนะครับไตเสื่อมนะโรคไตบางชนิดทำให้ความดันโลหิตสูงได้นะครับแล้วความดันโลหิตสูงก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคไตได้เช่นกันนะครับยาไม่ได้รักษาความดันโลหิตสูงแต่ยาเป็นตัวควบคุมความดันเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนนะครับต่อมาข้อที่สามนะครับเราต้องปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเช่นลดน้ำหนักลดโซเดียมควบคุมปริมาณโซเดียมนะครับหมอแนะนำอย่างนี้ในคนที่เป็นความดันเนาะให้เปลี่ยนพวกซีอิ๊วน้ำปลาที่ใช้ที่บ้านเลยให้ใช้เป็นแบบลดโซเดียมลงมันจะลดปริมาณโซเดียมลงได้เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าไม่ปรุงได้เลยยิ่งดีนะครับผมอย่างอาหารการกินเนาะมีเรื่องของแมกนีเซียมแมกนีเซียมเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งของความดันโลหิตสูงเลยนะครับผม ถ้าขาดแมกนีเซียมนะครับ มีคนไข้หมออยู่รายหนึ่งมาด้วยความดันโลหิตสูง หมอให้ทานคีเลตแมกนีเซียมวันหนึ่งประมาณ สองร้อย มิลลิกรัมตอนเช้า แล้วก็ สองร้อย มิลลิกรัมก่อนนอน พบว่าสามารถหยุดยาความดันโลหิตสูงได้นะครับอาหารเสริมเหล่านี้ไม่ใช่ยา ยาเนี่ยกินปุ๊บลงปั๊บนะครับ อาหารเสริมเหล่านี้มันต้องอาศัยเวลาในการสะสมในร่างกาย หมอแนะนำให้ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นะครับ หาสาเหตุ แล้วก็ทานอาหารเสริมควบคู่กันไปด้วยนะครับ หมอเชื่อว่าถ้าทำสามอย่างนี้ร่วมกันภายใน สามถึงหก เดือน จะคุมเรื่องของความดันโลหิตได้นะครับ เวลาใช้ยาลดความดันนะครับผม หมอแนะนำให้ใช้ยาในปริมาณน้อยๆ แล้วหลายๆตัวร่วมกันประสิทธิภาพจะดีมากกว่า สมมุติว่าเราใช้ยา A ครึ่งเม็ดแล้วยังคุมความดันได้ไม่ดี การที่เพิ่มยา A เนี่ยจากครึ่งเม็ดเป็นหนึ่งเม็ดเนี่ยประสิทธิภาพจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าตัว แต่ผลข้างเคียงเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นหมอจะแนะนำว่าให้เสริมยา B เข้าไปอีกครึ่งเม็ด การที่เรากินยา B เข้าไปอีกครึ่งเม็ด ยา A กับยา B ครึ่งเม็ดกับครึ่งเม็ดรวมกันแล้วครึ่งบวกครึ่งจะกลายเป็นสี่ได้เลยนะครับ เพราะว่ายาเหล่านี้จะเสริมการออกฤทธิ์ซึ่งกันและกัน แต่ว่าผลข้างเคียงแต่ละตัวมันจะน้อยถูกไหม เพราะว่าเราใช้โดสแต่ละตัวโดสต่ำๆ หมอแนะนำให้ใช้ขนาดต่ำๆ แล้วหลายตัวร่วมกันจะมีประสิทธิภาพมากกว่า ผลข้างเคียงน้อยกว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หมอแนะนำเลยนะครับ